พี่ต้าครับ พี่ต้าครับ
ครับ
ผมผมอยากรู้ไอ้แบบผมผมแบบอยากดูจากมุมมองเพื่อนผมที่อยู่ในไฟได้ไหมครับผิดผิดไหมครับ
ได้ไม่ไม่ผิดครับไปไปไป
ไม่ผิด
recap ได้เลยครับ recap ได้เลยครับตามไป
มากูขอดูเพื่อนกูนะถ้าตอนมันมาบางบอล
อะไรครับพี่ตั้มสามารถ snipe ดูได้เหรอ
ได้ recap ได้ recap ได้
โอเค
ก็ออกไปดิออกไปตรงนี้ดิออกตรงนี้ดิแหลกอ่ะเขาเดี๋ยวเขาก็ไล่ออกไปตรงนี้ดิไปไปนั่งไปไปเปิดจอดูว่ามีมีทีวีว่าไปดูบ้านแก๊งเราอ่ะ
ไม่มีดิเราไม่มีบ้านแก๊งเลยเนี่ยน้อง
เอาบ้านไอ้นี่ไงบ้านประมูลไงที่มันเปิดจอได้อ่ะ
บ้านใครอ่ะน้องไม่มี
บ้านใคร
นะจิน
บ้านพี่เกดเหรอ
ใช่พี่ไม่ได้ถือแล้ว เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูบอลกันดีกว่า ขอ setting รอ มามาเดี๋ยวดูเพื่อนผมไฟใหญ่
แพ็คมาเลยแพ็คมาเลยแพ็คมาเลยแพ็ค
อ่า
อย่าแหลมอย่าแหลมเราเล่นตามที่เซ็ตไว้นะใครเล่นไม้ก็ตามที่ตามที่บอกไว้
ต้องเยอะเล่นมีดเยอะเว้ยมีดมันแรง
ส่วนส่วนใหญ่มึงเล่นปั๊บเล่นมีดไปเลยเพราะว่ามันมันมันมีดที่นี่มันแรงเว้ย
ถอดรองเท้าดิ
มันจะมาแล้วเว้ยมันจะมาแล้วเว้ยทุกคนมันจะมาแล้วเว้ย
มันมีตัวควายๆมึงมึงเล่นไปเลยมึงไม่ต้องกลัวมันหรอก
เจงเว้ยเจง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 วันนี้เรามาเพื่อแจกไข่อภิชาติให้มันเว้ยทุกคนเว้ยไหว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 แจกไข่อภิชาติปาล์ม
หน่อยฟ้าบุ้มหน่อย
ตรงๆนะตรงๆนะไม่เฉียงซ้าย
ฟังกูนะเว้ย
มา
วันนี้จัดตะกอไข่
ยังไม่ได้กินข้าว
ต่างก็ไม่เท่าไหร่
ฟ้าเพื่อน
เพราะมันโง่ฮิโรเช่ก็ไม่โง่
ไม่จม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 
ขอบคุณขอบคุณขอบคุณ
มามาดีนะเร็ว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 เฮ้ยมานะ
ไอ้เหี้ยก่อนมีเยอะมึงปั๊มกรอบไปเลยนะเว้ยกรอบ
สู้เพื่อน
มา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 
มาเดี๋ยวลั่นให้เดี๋ยวเดี๋ยวลั่นให้เดี๋ยวลั่นให้เดี๋ยวลั่นให้
เลยนะปั๊มเลยนะปั๊มเลยนะเพื่อน
ไปรอ เจ อาร์ ตันนะรอ เจ อาร์ ตันนะรอ เจ อาร์ ตันนะรอ เจ อาร์ ตัน
นี่ไงไอ้ตันมาไอ้เจียมาแล้วเนี่ย
ไปไปถึงว่ารอมันเปิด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 
เฮ้ยมันทำอะไรของมึงเนี่ย อุ้ยเอพีเอได้บอลโคตรเยอะร้อยสี่สิบอะ แต่คอมแม่งแรง เต็มจอไม่ได้ครับเดี๋ยวมีปัญหาเรื่องไอ้นี้
เปิดแล้ว
ทะลุไปทะลุไปคุยเยี่ยเสี่ยวไอ้สัสคุยอย่างโง่เลยไอ้ที่
เฮ้ยกูตายโอ้
อะไรเหี้ยอะไร
โอ้เปลี่ยนเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลย เปลี่ยนเลย ยังไม่ฆ่าใคร ดูพี่กูดูพี่เกตอะดูพี่เกตเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วหนึ่งมาแล้วหนึ่ง มาแล้วหนึ่ง เฮ้ยเปลี่ยนมีดแล้วว่ะ อุ้ยอุ้ยเกมเซนโคตรเอา อุ้ยอุ้ยมีสามด้วยอุ้ย เป็นไงไม่เล่นนะครับ นี่ดูไว้นะครับ เด็กๆดูไว้นะ ไม่ห่วงเล่นนะกักศพนะ ไม่ห่วงเล่นกักศพ
กักศพฝั่งซ้ายได้กักศพฝั่งซ้ายไม่กักศพฝั่งซ้ายได้
นี่ กลับไปดูบางบอลเพื่อนผมครับ
มามามาบูทหน่อย
เดี๋ยวมาเพื่อนผมกลับมาในสมรภูมิวงไฟต่อเหมือนเดิมฮะ
ตัวแม่งอย่างลำอ่ะ
อุ้ยตัวไม่อย่างลำฮะเฮ้ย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  ติ้งอุ้ยตาย สวยเพื่อน
เว้ยไหวไหมเนี่ย
เอาตายเหรอ
โอ้โคตรง่ายเลยเพื่อน
ตายดีเหรอ
เฮียไหวเปล่า
กูสวยเพื่อน
เฮียให้กูกระทืบไอ้เฮีย
มึงดูศพฝั่งขวา
สวยเพื่อน
ส
สวย
โดนโดนโดนเกตเดี๋ยว
โอ้โห
อะไรโอกาสจังวะ
หมดละ
เฮียเนี่ยมึงทำ
นี่นี่น้อง
โคตรไว
น้องอิโนชิมีอิโนชิมี
ไหมเนี่ยเฮ้ย
โอ้โห
ไม่ได้ว่าเลยนะมันจะหมดไฟก่อนหรือเปล่าแบบเนี้ย
มีพิษมีอะไรด้วยโอเคโอเคผมเข้าใจแล้วผมเข้าใจแล้วมันนิ่งกว่าที่คิดมันนิ่งกว่านิ่งกว่าที่คิด
นี่มันกว่าที่คิด โอ้โหโอ้ยเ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 อ้ยพี่ตอสพี่ตอส พี่ตอสยังไงพี่ตอส ตายเอ้ยหนึ่งหนึ่งกับบองบอล
ไอ้เหี้ยมึงดูภาพอ่ะ
โอ้ยเฮ้ยพี่ตอสมันตีตายหมดเลย
ไอ้ก็อย่าตอสตีตายหมดเลยตรงเนี้ย
แต่ก็ชนะอยู่ดี
ตัวเดียวแล้วมันตัวเดียวแล้วมึงแหละไอ้เหี้ยตอน
ไหวแล้วไหวแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย ไอ้ฝาพี่มึงนั่นน่ะ
เลยมันชนะแล้วมันนี่ฮิโรชิน่าจะเก่งเกินอ่ะ ผมไม่ได้ทำอะไรเลย
ฮิโรชิได้จะเก่งเกิน
ผมยังไม่ทันทำอะไรเลยเชื่อวิ่งฟรีอย่างเดียวชนะแล้ว
โอ้โหโคตรชิว
เอ๊ะทำไมเอ็ม
อ๋อนี่ไงมันด่าแล้วนะเจนไหนก็กากอ่ะมันด่าแล้วนะ
นี่พี่เปาหรือเปล่าเนี่ย
มึงมึงด่า เอาดิ
จบแล้วน้องๆจบแล้วจบแล้วชิวจัดเลย
โอ้
ทำไมภาพมาขนาดนี้น้องประเทศคน on เยอะสุดประเทศคน on เยอะสุดในไทยน้อง มันก็อย่างนี้แน่ มึงดูคน on เดพันห้าร้อยคนน่ะภาพ <coughs> ภาพมันเป็นอย่างเงี้ย มันก็ไม่แพงหรอก
จีโบ แม่งยังไม่ได้ฆ่าเลยเลย
กำจัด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 
ไอ้สี่คนในน้องไอ้ตอสไอ้สัตว์
ไม่ไม่ฮัลโหลฮัลโหลพี่ตอนพี่ชายเดี๋ยววันนี้ไข่อ่ะพี่ชาติ
ไอ้สี่คนไอ้สัตว์เอ็มแม่งจับผิดแล้วไอ้เหี้ยน้ำดีควายไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเสี่ยวไอ้สัตว์
บวกบวก
ไม่
ล้านหก
ไม่ไม้เปิดอ่ะกูไอ้เกียร์ตายด้วย
ลูกห้าลูกเดิม
จอดตรงนี้ไหมจอดตรงนี้ไหม
ไม่ใครแทงนี่กินเงินฟรีนี่หว่าพี่ใช่ไหมเนี่ย
เออไอ้เหี้ยมันทิ่มจังไว้ไอ้เหี้ย
จอดจอดนี่ไม่
ไปกลาเลย
ไปไหนกูจะรอดู recap เอา
ไอ้ดอกปะ
เออไอ้ดรอปได้หรือเปล่า
ไปจอดไปจอดกลาง
ได้ดอกฟรี
อยู่แถวเนี้ยมันไม่ดีนี่
ไม่ถ้าจอดเฉยๆมันหายบ้างหาย
คนแพ้คนแพ้ได้เลือกพี่คนแพ้ได้เลือก
จอดที่เขาไฟไงพี่ไม่หายหรอก
เผื่อมันเปลี่ยนว่าว่าเปลี่ยนไปอุโมงค์ว่าเปลี่ยนไปอุโมงค์อะเชื่อไหม
มอนมอนไปรับเฟนดีที่บ้านเล็กหน่อยน้องด่วนเลย
นี่ขนาดในเฟนดิกไม่มาเนี่ย
ใช่เหรอ
เออบอกว่าไปรับเฟนดิที่บ้านบ้านไหนเนี่ยไฟฟ้าพูด
เออใครใครใครมีรถไปรับเฟนดีหน่อยรถใครว่างไปรับเฟนดีที่บ้านเล็กหน่อย
เฟนดิไม่อยู่ในไฟอะตะเกีย
โอเคโอเค
มาเดี๋ยวพี่ไปเองพี่ไปเองพี่ไปเองมา
แล้วค่อยดรอปกัน
เราด้วยเรา
โอ้ยอ่ะ
เมื่อกี้ยี่สิบห้านะเผื่อเผื่อมันไม่รู้บอกมันด้วย
ไม่เมื่อกี้ยี่สิบสี่ตัดเมื่อกี้ยี่สิบสี่
มันเลือกนี่ว่าเล่นตรงไหน
โอ้
แพ้เลือกคอยแพ้เลือก
ที่แพ้เลือกเหรอ
ได้ว่าน้องขับไปป้า
รั่วเลย
ได้พี่ขับได้
เฮ้ยแต่คนนี้เก่งนะผมผมเห็นใน TikTok อยู่เขาบอกว่า recap ได้
ไฟแรกเหมือนยังไม่ตื่นนะสติหน่อยสติหน่อยสติ
สติสตินะถูกถูก
กูแทบช็อก
ไอพี่ดรอปกูดรอปเลยเหรอ
หลังๆมาเลขห้าเลขห้าลูกห้าลูก
สติกันหน่อย
เราแยกเล่นกันหรือเปล่า
ไปซ้อมเลยนะ
เมื่อกี้
ใช่เราตามไปปิดตัวชุบกันเยอะเกิน
เมื่อกี้ในวงเพื่อนอ่ะกูเอาให้แบบสิบหัว
โอ้ย
โคตรนาน
โอ้ยจริงนะนี่จริงนะ
ไออุโมงค์ปะ
ไปไป
ใช่ป่ะคนเนี้ยเก่งคนเนี้ยเก่ง
เมื่อกี้เล่นเล่นนั่นแหละแต่ว่าแค่
ติมติมอยู่ไหมติม
เมื่อกี้มึงกลืนแล้วไม่ใช่หรอตอนที่กูหันมาดูอ่ะไม่ได้ตามบาดนะเว้ย
แทบไม่กลืนไม่กลืน
เมื่อเมื่อวานไฟอุโมงค์ที่แพ้ก็เพราะไอ้เนี่ยไอ้หนุ่มเนี่ยแหละคิมโตเนี่ยผมไปย้อนหลังดู recap มาก็เนี่ยแหละผมว่าที่แพ้ก็เพราะเนี่ยแหละแม่งตีสามสี่หัวติดอะ
เราอื้อ
ใช่ปะ
เล่นอยู่แต่ตรงกลางจริงแต่แม่งไม่ไม่ไม่รู้ไปบ้านเขาไง
ก็แก้เรื่องแบบตีตายแล้วดึงศพ
เอาเรื่อง
ที่มีคนตีตายเยอะมากเลยแต่ไม่ไม่ดึงศพกัน
เปิดหลอด สี่ศูนย์หกศูนย์ คอมเขาแรงไม่ใช่เหรอเมื่อวานผมเห็น เอ พี เป็นร้อยแล้วนะ
อย่าเด้งศพขอขอร้องอย่าเด้งเลย
ผมอยากใช้แบบพวกห้าศูนย์เก้าศูนย์บ้างได้ปะแล้วก็แบบเผื่อผมอาจจะตีโหดขึ้นหน่อยอย่างนี้ได้ไหมครับ
ไปอุโมงค์ค่ายทหารนะพี่
อุโมงค์ค่ายทหารเหมือนเดิมเราจอดตรงกลาง
เพราะว่าตอนนี้ผมสี่ศูนย์เจ็ดศูนย์
ไม่มีอะไรเลยสู้ได้เชื่อดิ
แต่ว่าไม่มีตังค์นะ
แค่มันเข้าเลย
เจอสภาหรือโทรหาสภาไว้หน่อยก็ได้
ไปขอโทษบอกว่าพี่ตั้มบอกพี่ตั้มมาแคสด้วย
อันนี้มันกระชับมิตรกระชากมิตร
ใช่เอามึงบอกพี่ตั้มแล้ว
เยอะหันไปไหนก็มีแต่สวิตช์เบส
มันมีมีดสโลด้วยใช่ไหม
มีสโลด้วยเหรอ
ใส่ฟ้าไง
มีพี่เกตดิ มีพี่เกตดิ
เฮ้ยพี่มูนอยู่ไหมพี่มูน
ไง
อ่าแปลว่าพี่มูล
มัน damage เท่าไหร่อ่ะมีดเนี่ย
มันก็แรงเท่า เอ็ม ไนน์ พี่แต่แค่มัน slow กับติดพิษ
กินข้าวได้ยังอ่ะ
เลยอันเนี้ย
เพิ่มอัตราการ
ได้ยังอ่ะ
เข้าได้แล้วครับพี่
เรา
มึงใจจังอะมึงเดินไปบอกเลยเหรอดิ
พี่มูลแค่ให้ศพพี่รอรับพี่มูลไหม
มึงเดินไปบอกเลย
เราไปเล่นก่อน
ก็ได้เรารับคนหนึ่งก็ได้
โอเคงั้นศพพี่รอรับ
สิบนาทีอ่ะ
อะไรนะก็กูชอบเวลาพี่น้องเขารักกันเนาะไอ้เหี้ยกูก็อยากมองกันอย่างบ้าง
ฮะครับรู้แล้วก็ชับมิดครับแต่จะไม่ให้บัฟไม่ให้อะไรเลย
ถ้าเปิด สล็อตสองพันมันก็เต็มอ่ะมันก็อย่างนี้เนี่ย STAR TOWN comeback
แบบนี้จบเร็วแม่งมันเลยนะ
ฮัลโหลบอล
เสียงไม่ดีเสียงไม่ดี
ตีไปกี่หัวเนี่ยน้อง
ตีไปแค่สองหัวเองครับพี่แล้วก็ไม่ได้ทำอะไรเลยพี่
ไม่ไม่ไม่ได้ทำเมื่อกี้เห็นตีหัวเพื่อนไปสามเมื่อกี้เห็นแล้วหลังบ้าน
ไม่ใช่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 ผมไม่ตีหัวเพื่อนเลย
บอลทำไม
ตีหัวเพื่อนไงตายอยู่อ่ะตีไปสองตัวไม่ไม่ได้ตีเพื่อนด้วย
ใครด่าใคร
มีอเล็กอเวกแล้วก็อาตอสอ่ะด่าๆให้หน่อย
ไม่กูยังไม่ทันได้ที่เกียเลยเรายิงนะ
สามอา
เออใช่ไหมพี่ยงพี่เหมือนยืนอยู่เฉยๆอะไม่ชนะละ
รักกันจัดเลยพาเขามาตายควาย
ไม่ทันอะไร
ฝั่งเรามันลั่นเกิน
เราเสีย
โอ้โหไม่ใช่ไม่ใช่สาม อาร์ มีสี่ อาร์ มีอาร์แจ็คอาร์ตอสเอาเอ้ยมีห้า
เอาหวัง
นะเอาหวัง
จุ
ด่ามาดิฟ้าด่ามาดิ
เอาหวังอาร์ตอสเอาเวก
ฝั่งเรานำฝั่งเรานำฝั่งเราชนะหนึ่งศูนย์ฝั่งเราชนะหนึ่งศูนย์
ไม่ได้อยู่อ่ะพี่
เดียวเลย
อาอาเปาอยู่ดิอาเปาอาเปาอยู่นะอาเปาอยู่เหมือนจะเห็นนะอาเปาอ่ะ
เกิน
ไม่เหลือ
แม่งเอาเต็มบบ